คือสงสัย
เปลือกวันนี้
สงสัยว่าทุเรียนต้นนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับลุงอี๊ดครับไอ้ต้นนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้ตอนนั้นมัน มาปีนั้นมาโอ้ยมันดกมากเลยตอนเนี้ย
อืม
เป็นกระดุม พันกระดุม
อืม ครับ
แล้วปีนั้นรู้สึกจะโอ้ยเป็นลูกดกมาก
ครับ
แล้วทีนี้มันเลยเกิด โทรมต้นโทรม
ครับ
มันก็มีไฟไฟทบกินข้างนี้
อืม
กินข้างนี้
ครับ
นะ พอกินนี้เรารักษา รักษาแล้วมันก็มันก็ หายไปนานเหลือเปลือกนิดเดียวข้างนู้น
เออเออ
ไอ้ข้างนี้เป็นหมดเลยเราก็เลยตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งหมดเลยตัดใจตัดทิ้งหมดเลย
อืม
ทีนี้มันก็เหลือตรงนี้ ตรงนี้มันก็เลยแตกมา
อืม
แตกมางี้แต่อันนี้ยังดีอยู่ อันนี้ เราก็เลยเอาหมอนมาต่อ
อืมเดี๋ยวนะตรงไหนดีอยู่
เอาหมอนมาต่อตรงนี้ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยต่องี้แต่อันนี้ยังดีอยู่
อืม
เราก็เอาไว้เลี้ยงต่อ
ครับ
นะเราก็ยืมไปนี่เอาไว้เลี้ยงต่อก่อน
อืม อืมอืม
มันก็เลยไม่ตาย
ครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ละคืนเราตัดอันนี้ทิ้งอ่ะก็ตายไปแล้ว
ตาย
<laughs> ต้องขุดทิ้ง
<laughs> กี่ปีแล้วที่แตกออกมาอย่างนี้
นี่สี่ปีสี่ห้าปีแล้ว
โอ้ออกลูกเป็นปกติแล้ว
อ่าปกติแล้ว
ตอนตอนรักษานี่รักษายากไหมครับเนี่ย
อู้ กระดุมนี่ลองถ้ามันเป็นนะรักษายาก
โอ้เหรอครับ
ยาก ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวอ่ะ
นี่ครับ อืม นี่อย่างอย่างอย่างเงี้ยหายแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้
หายแล้วหายแล้ว
แล้วลุงอี๊ดรักษายังไงวิธีการ
ทายาอย่างเดียวทาอยู่เรื่อยอะผมเป็นพยายามทาให้มันแห้งให้ได้อะนะ
เป็นยาที่เขาใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะ
ยาลาผมเนี่ย
ยาลาพวกนี้นะ
เคยเคยเห็นที่ตรงนี้เคยเห็นที่สมุยอ่ะ
พยายาม
บนเกาะสมุยเขาเป็นไฟแล้วเขา เออเป็นต้นสีชมพูหมดเลย
เนอะ
อ๋อ
โอ้
แต่ก็ไม่ไม่รอดแต่เขาเอาเอาแมนทาลิซิลทาใช่ไหมฮะ
ไม่รอด ไม่รอดอ่ะ เนอะ
อืมใช่
เราจะเห็นเลยต้นทุเรียนเป็นสีชมพูอ่ะ
อันนี้อาศัยว่าของเรานะ เราพยายามเซาะร่องให้น้ำมันลงให้น้ำมันออกให้ได้
อ๋อไม่ให้น้ำขัง
ถ้าว่าไม่เซาะร่องตรงนู้นนะ มันก็ไม่เหลือแล้ว
เรียบร้อยรากเน่า
เรียบร้อยแล้ว เราก็พยายามเซาะตรงนั้นให้น้ำมันไปให้หมดน้ำออกออกข้างให้ได้
เนื่องจากบริบริหารจัดการนั้นดี
ที่มันเป็น มันเป็นอ่ะมันเป็นเพราะว่าดินดินมันสะสมความชื้นมาสูง
อ๋อความชื้นสูง
รากมันก็เลยเน่า
อื
อ๋อมันก็เชื้อราก็ขึ้นต้น
ม
ทีนี้เราก็มา ใช้คน ระบายเอาดินเอาดินตรงนี้ไปอื่นนะให้น้ำมันให้น้ำตกลง
ใจคน อืม อุ้ยโทษโทษโทษอืม
นะ น้ำตกลง ระบายออก
ครับ
ถ้าเราไม่ไม่ทำแบบนั้นนะ มันก็ตายไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรามามาขุด ขุดแล้วขนดินไปอื่นเองไงให้น้ำมันให้น้ำมันไปอ่ะเนี่ย
อืม
เพราะ มันเป็นแปลงเก่าเราก็อาศัยว่า
แก้ไข
ปรับปรุงเอา
อ่า
ครับ
อ๋อแปลงเก่าแก้ไขได้
ถ้าเราไม่เราไม่ปรับปรุงให้น้ำมันลงนะโหนดลองนู้นก็ปรับปรุงเอานะ
อืมอืม
ถ้าน้ำไม่ลงมันจะมีปัญหาตอนนี้ก็เป็น
อ๋อ
ก็หายมา
ครับครับ
อันนี้ก็ไฟไฟลงนะ
เออเนี่ยก็หายมาพอเราเราทำให้น้ำมัน ให้น้ำมันระบายออกจากทรงพุ่ม
อืม
เดี๋ยวทำมาคนเองนะเนี่ยใช่คนขุดนะเนี่ย
ครับครับครับใช้คนขุด
เออ
เนี่ยเป็นร่องเลยครับอ่าเห็นแล้ว
เห็นนะ มันเป็นเนี่ยมันก็หายมา
เป็น เออ
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็
เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ลุงวิทย์พาไปดูแปลงเก่าๆครับ
อืม
ซึ่งไม่ได้ออกแบบไว้ก่อน
อันนี้เป็นแปลงเก่า
แปลงเก่าแต่ว่ามาทำร่องทีหลัง
แล้วก็มาแก้ไขปรับปรุง
มาแก้ไขปรับปรุงใหม่
ทำมาคนนะไม่ได้ทำมาเครื่องจักร
อ่า ใช้คน มาใช้เวลากันนานเหมือนกันนะนี่นะ
นานเนี่ยมา
โอ้ฝ่าจะลงตัว
มามาปรับดินตรงนี้ออกให้น้ำมันตกให้ไปเนี่ย
อืม
ผมขุดเองอ่ะ <laughs> ขุดใส่รถรถเข็นแล้วก็เข็นดินไป
<laughs>
ใช้ตรงอื่น
โอ้ครับ
เพราะเราจะมาเอาเครื่องจักรมาทำมันไม่ได้แล้วมันเป็นแปลงเก่าอ่ะ
อืมอืม
นะ